ไม่ทันตั้งตัวอีก 3 ปีเวียดนามจะมี GDP แซงหน้าไทย ถ้ามีคำถามนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เศรษฐกิจเวียดนามจะแซงหน้าเศรษฐกิจไทย หลายคนก่อนหน้านี้อาจจะคิดว่าคงอีกนานใช่ไหมคะ แต่ตัวเลขที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าถ้าเวียดนามยังสามารถรักษาระดับการเติบโตได้ในระดับนี้ อีกแค่ 3 ปีเท่านั้นค่ะ เศรษฐกิจเวียดนามจะโตแซงหน้าเศรษฐกิจไทยได้ แล้วโอกาสที่ไทยจะโดนเวียดนามแซงหน้าทางเศรษฐกิจนั้นจะมีมากน้อยแค่ไหน ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ปี 2024 หรือปีที่แล้วนะคะ ไทยมี GDP 18.6 ล้านล้านบาท ส่วนเวียดนามนั้นเนี่ยมี GDP อยู่ที่ประมาณ 16 ล้านล้านบาทค่ะ จะเห็นว่าตัวเลขนี้ใกล้กันมากนะคะ แต่ถ้าเราสมมุติฐานการเติบโตในปีนี้และปีถัดๆไปให้เป็นเหมือนปี 2024 ที่ผ่านมา นั่นก็คือ GDP ไทยเนี่ยเติบโตเฉลี่ยที่ 2.5% ส่วน GDP เวียดนามนั้นเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ 7% ตัวเลข GDP ที่คาดการณ์ในอีก 3 ปีข้างหน้า จะคำนวณได้เป็นในปี 2025 เนี่ย GDP ไทยจะอยู่ที่ 19 ล้านล้านบาท ส่วน GDP เวียดนามจะอยู่ที่ 17.1 ล้านล้านบาท ปี 2026 GDP ไทยนั้นจะขึ้นมาประมาณ 19.5 ล้านล้านบาท ส่วน GDP เวียดนามก็จะขึ้นมาอยู่ที่ 18.3 ล้านล้านบาท และในปี 2027 ค่ะ GDP ไทยนั้นจะอยู่ที่ 20 ล้านล้านบาท ในขณะที่ GDP เวียดนามนั้นอยู่ที่ 19.6 ล้านล้านบาท และปี 2028 นี่แหละค่ะที่เป็นปีที่ GDP เวียดนามจะสามารถแซงไทยได้สำเร็จ ถ้ารักษาระดับการเติบโตแบบนี้ได้ เพราะในปีนั้นเนี่ย GDP เวียดนามจะขึ้นมาอยู่ที่ 21 ล้านล้านบาท ในขณะที่ GDP ไทยจะอยู่ที่ 20.5 ล้านล้านบาท และถ้าเรานะคะมาเทียบเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจที่มีอัตราเร่งที่แตกต่างกันแบบนี้เนี่ย มันจะไม่ใช่แค่โดนแซงแล้วล่ะค่ะ แต่ต้องบอกว่าเศรษฐกิจเวียดนามนั้นจะโตแรงแล้วก็ทิ้งห่างเศรษฐกิจไทยไปเรื่อยๆด้วยหลายคนอาจจะถกเถียงนะคะว่าเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยโตดีก็จริงนะคะ แต่เขาก็มีเงินเฟ้อที่สูงด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากลบกลบกันออกมาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามอาจจะไม่ได้โตอะไรมากมาย ดังนั้นเราก็เลยอยากหยิบเอาตัวเลข Real GDP เนี่ยมาเปรียบเทียบกันค่ะ ซึ่งตัวเลข Real GDP ตรงนี้ก็คือการเอาการเติบโตของ GDP มาหักออกด้วยเงินเฟ้อของประเทศนั้นๆ จะเห็นนะคะว่าปีที่แล้ว GDP เวียดนามเติบโต 7% มีเงินเฟ้ออยู่ที่ 3.6% เพราะฉะนั้น Real GDP ของเวียดนามเติบโตอยู่ที่ 3.4% ในขณะที่ GDP ของไทยเองเนี่ยปีที่แล้วเราเติบโต 2.5% นะคะ เงินเฟ้อเราอยู่ที่ 0.4% เพราะฉะนั้น Real GDP ของไทยก็จะเติบโตอยู่ที่ 2.1% จากตัวเลขชุดนี้จะเห็นได้นะคะว่าแม้จะปรับเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อเข้ามาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจเวียดนามก็ยังโตกว่าเราอยู่ดีนะคะ และเอาเข้าจริงเนี่ยนะคะต้องบอกว่าค่าครองชีพของเวียดนามเนี่ยยังถูกกว่าค่าครองชีพในประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวียดนามเองก็ยังสามารถรองรับเรื่องของเงินเฟ้อได้อีกพอสมควรเลยค่ะคำถามก็คือว่าแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เศรษฐกิจเวียดนามนั้นโตแบบติดจรวดแบบนี้ในขณะที่บ้านเราทำไม่ได้ เราลองมาดูข้อมูลนี้กันค่ะ ข้อแรกเลยเนี่ยนะคะ ก็ต้องพูดถึงนโยบายของรัฐบาลเวียดนามค่ะ ที่เขามีแนวโน้มนะคะ แล้วก็มุ่งเน้นนโยบายที่จะดึงดูดเม็ดเงินต่างชาติเข้าประเทศ จนทำให้เวียดนามเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในชาติอาเซียนที่เนื้อหอมสุดๆนะคะ แล้วก็มีหลากหลายกิจการยักษ์ใหญ่ระดับโลกค่ะ เข้าไปใช้เวียดนามเป็นฐานการผลิต ไม่ว่าจะเป็น Samsung Foxconn Intel ซึ่งการที่เวียดนามเนี่ยนะคะมีข้อตกลงทางการค้ากับนานาชาติต่างๆ มากมายเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะคะในการส่งเสริมการค้าระหว่างเวียดนามกับนานาประเทศทั่วโลก ข้อที่ 2 คือบุคลากรในวัยแรงงานนะคะ ต้องบอกว่าเวียดนามเนี่ยนะคะเป็นประเทศที่มีปัจจัยพื้นฐานในการรองรับการเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาที่เกี่ยวเนื่องกับเทคโนโลยี แล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตใหม่ๆ นอกจากนี้ในเชิงของจำนวนประชากรเนี่ยเวียดนามก็ยังมีประชากรสูงถึง 100 ล้านคน และกำลังอยู่ในวัยแรงงานจำนวนมากอีกด้วยค่ะ รู้หรือไม่คะว่าเวียดนามเนี่ยนะคะมีประชากรที่อายุต่ำกว่า 30 ปีมากถึง 60% แล้วก็มีแรงงานในกลุ่ม IT จำนวนมากนะคะ สะท้อนให้เห็นจากบุคลากร IT ชาวเวียดนามที่ 500,000 คน ในขณะที่ไทยเนี่ยมีอยู่ที่ 170,000 คน ส่วนเด็กจบวิศวกรคอมพิวเตอร์ต่อปีเนี่ยนะคะที่เวียดนามเนี่ยก็มีประมาณ 50,000 คน ในขณะที่ไทยเนี่ยมีอยู่ที่ 5,000 คน นอกจากนี้เนี่ยถ้าเราไปดูที่เงินเดือนเริ่มต้นของบรรดาวิศวกรซอฟต์แวร์เนี่ยที่เวียดนามนั้นนะคะจะเริ่มต้นอยู่ที่แค่ 22,000 บาทต่อเดือน ในขณะที่ของไทยเราเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 40,000 บาทต่อเดือน จะเห็นได้นะคะว่าเวียดนามเนี่ยมีบุคลากรทางด้าน IT ที่มีจำนวนมากกว่านะคะ อายุเฉลี่ยน้อยกว่า และที่สำคัญนะคะ เงินเดือนของบุคลากรทางด้าน IT ของเวียดนามเนี่ยถูกกว่าเราเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เองก็ทำให้ประเทศเวียดนามนั้นโดดเด่นนะคะ กว่าประเทศในภูมิภาคอาเซียนอื่น รวมถึงไทยเราด้วยที่ประชากรของเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุค Aging Society ประเด็นต่อมาเนี่ยก็คือเรื่องของฐานะทางการคลังของรัฐบาลเวียดนามนะคะที่ถ้าเราดูจากตัวเลขหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยต้องบอกว่าเวียดนามยังมีพื้นที่ให้กู้เพิ่มเพื่อมาพัฒนาประเทศได้อีกมากค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะถ้าดูสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP ของรัฐบาลเวียดนามเนี่ยอยู่ที่แค่ 34% เท่านั้นเอง ในขณะที่ของไทยเราเนี่ยอยู่ที่ 62% ลองจินตนาการดูง่ายๆนะคะ เวียดนามตอนนี้มีพื้นที่เหลือค่ะ ในการที่จะขอกู้เงินเพิ่มเติม มาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานหรือพัฒนาประเทศด้านต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งนะคะเมื่อเกิดการลงทุนแล้วมันเป็นการลงทุนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยสุดท้ายมันก็จะส่งผ่านมายังตัวเลขของ GDP หรือการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามให้สามารถเติบโตต่อเนื่องไปได้อีกค่ะ นอกจาก 3 เรื่องนี้แล้วนะคะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือในช่วงปี 2019 ค่ะ มีข่าวนะคะว่าเวียดนามเนี่ยจะมีการคำนวณ GDP แบบใหม่ โดยการจะรวมเอาเศรษฐกิจนอกระบบเนี่ยเข้ามาคิดเป็น GDP ของเวียดนามด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าเศรษฐกิจนอกระบบของเวียดนามเนี่ยนะคะมีประมาณ 1 ใน 4 ของระบบเศรษฐกิจทั้งหมดค่ะ แต่จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ยังไม่มีข้อสรุปค่ะว่า GDP เวียดนามที่รวมเอาเศรษฐกิจนอกระบบเข้าไปด้วยเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างนะคะ เมื่อเอามาคิดแบบเป็นทางการแบบนี้ ทางนี้อันนี้ก็ต้องแฟร์กับฝั่งของ GDP ไทยเช่นกัน เพราะว่าบ้านเราเองเนี่ยก็มีขนาดของเศรษฐกิจนอกระบบค่อนข้างใหญ่มาก ซึ่งถ้าเรานะคะเอาส่วนของเศรษฐกิจนอกระบบเข้ามาคิดคำนวณ GDP ด้วย GDP ของเราก็จะเพิ่มขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าเราเนี่ยมองไปในระยะยาวแล้วจะพบว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะคะ เรามีการตั้งเป้าการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเฉลี่ยก็ปีละประมาณ 2-3% ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอใจแล้วใช่ไหมคะแต่เวียดนามเองที่เติบโตอยู่ในระดับ 7% เนี่ยตัวเลขนี้เขายังไม่พอใจเลยนะคะ และเขาเนี่ยก็ยังพยายามที่จะตั้งเป้าหมายการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวของเขาให้อยู่ที่ประมาณ 10% ด้วยมุมมองต่อการเติบโตของทั้งสองประเทศที่แตกต่างกันแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็คงต้องยอมรับค่ะว่าเศรษฐกิจเวียดนามนั้นเขาค่อนข้างมีความพร้อมที่จะแซงหน้าเศรษฐกิจไทยได้ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ 3 ปีข้างหน้าตามที่เราได้คิดคำนวณกันไว้เบื้องต้นนะคะ แต่วันใดวันหนึ่งข้างหน้าด้วยแนวคิดเหล่านี้ และด้วยแนวนโยบายต่างๆ ที่เขาวางไว้พร้อมเพื่อรองรับกับการเติบโตทางเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยเขาก็มีศักยภาพนะคะ ที่เศรษฐกิจของเวียดนามนั้นจะแซงหน้าและทิ้งห่างเศรษฐกิจไทยไปเรื่อยๆนั่นเอง